สบายดีสวัสดีพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าทางสองสาวบิวคนบ้านป่าเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวบิวก็ได้มาบ้านนานกเขียนเนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นหลายคนก็ว่าว่า จักเมียนหยังแหละพ้นขึ้นมาจากดินเนาะแต่หลายคนก็มาเบิ่งแหละแต่ว่าสาวบิวเขาก็สิได้มากับพาพี่พาน้องไปเบิ่งเนาะว่าเป็นแม่นหยังเนาะแม่นหยังพ้นออกมาแต่ดินหลายคนแหละมาเบิ่งปะไปเบิ่งกันเลยเนาะตอนนี้ก็อยู่แถวบ้านนานกเขียนนั่นแหละปะ
ตัวข้างเลยเนาะ
อันนี้ก็สิเป็นบริเวณ อันนี้ก็สิเป็นอ่างน้ำบ้านนานกเขียน เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ตอนหน้าป้าก็สิเป็นโรงเรียน อันนี้ก็สิเป็นวัดที่ว่าสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งหั่นแหละว่า มีหยังพ้นขึ้นมาแต่ดินเนาะปะ ไปกันเลย ได้ยินแต่เพิ่นว่าว่าพ้นขึ้นมาแต่ดิน คนหลายคนก็มาเบิ่ง วัดเพิ่นก็เจริญแท้ๆบ้านเขาเจ้า
แล้วผม ไป
อันนี้ก็เนี่ย
จอดเลยเนาะ
น่าสิเป็นอยู่นี่แหละ
จอดจอดเลยเนาะ
ต้องไปถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นอยู่ในนี่บ่ อันนี้ก็สิเป็นแม่สาวนุ่ยเนาะปะมากับเพิ่นนี่แหละ นี่ตอนนี้กำลังสิย่างเข้าไปเนาะ นี่ตอนนี้สาวบิวก็มาฮอดวัดบ้านนานกเขียนเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะพี่น้อง วัดบ้านเพิ่นอาจสิงามอยู่ งามแฮงเลยได้อ แต่บ่ฮู้ว่าอยู่เพิ่นเก็บไว้อยู่ไสเนาะว่าเพิ่นอยู่ในไสว่ามันพ้นขึ้นมาแต่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ในไสก็ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้อง นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังสิย่างขึ้นไปในสิมเนาะ นี่เด้พี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้ว อันนี้ก็สิ เพิ่นสิใส่ตู้แก้วไว้ก็สิเป็นพระที่ว่าพ้นขึ้นมาจากดินค่ะเนาะพี่น้อง นี่ก็ มีคนลงมาหลายอยู่นะ นั่นก็สิเป็นบ่าวจำพร อันนั้นก็สิเป็นเจ้าของบ้านเพิ่น เพิ่นสิลูบของ
กลับไปไว้มากลับไปใกล้ก็ได้เรื่องออกเลย
อันนี้ก็สิเป็นคันหาเนาะ
ตักเก่าเลย เอาปากเดียวเอาสองปากดอก
บูชาเอาคันหาแล้วก็ขึ้นไปไหว้เพิ่น
ส่วนโกงก็บดังแล้วฮะ
เพราะว่าเพิ่นขึ้นมาพ้นมาแต่ดินพู้นเนาะพี่น้อง
เออ อันนี้ก็อิงกับใจชายศรัทธาดูไม่ออกดู
สาวบิวก็บ่เคยเห็นจักเทื่อก็เลยมาเบิ่งเนาะ แต่เพิ่นใส่ตู้แก้วไว้แล้ว
เออฮะ
นี่สิเป็นคันหา
อืม
อันนี้ก็สิเป็นคันหาที่ข้อย
โอ้ใช่แล้วไม่ออกเลยนี่ตั้งใจได้
ไปเอามาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นบ่อนเพิ่นโพกแป้งเนาะ เอาเพิ่นเอาผ้ามาแล้วเพิ่นก็สิโพกโพกแป้งแล้วก็เพิ่นสิขอเลขหรือว่าขอหวยกันเนาะ
เบิ่งเออ
โอ้ บ่าวจำพรเพิ่นขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงพู้นเนาะ เพราะว่าเพิ่นพ้นขึ้นมาจากตีนภูเลยเนาะ หมู่บ้านคนในบ้านเพิ่นเห็น อืม อันก็สิเป็นผู้สาวบ้านเพิ่น เพิ่นผูกแขนให้กันอยู่ นี่ ตอนนี้เพิ่นก็โพกแป้งแล้วเนาะ
คำแหงเลย
เพิ่นก็สิรอเบิ่งว่า
เออ
เห็นไผเห็นมันหั้นแหละ
เออ
วาสนาไผวาสนามัน
ดวงไฟดวงมันแล้ว
แม่น
อืม
พ้นขึ้นประมาณสามสิบแปด
สิบแปด
องค์เนาะ อันนี้ก็สิเป็นกองบุญและก็บ่อนแม่ตู้เพิ่นเฮ็ดแต่งขันห้าเนาะ ไผมาไผมาก็มาโมมาทานในหั้นแล้วก็เอาขึ้นมาไหว้เพิ่น
เอาหูขึ้นก็ได้ เมื่อสักการะไหว้บูชาถึงบนอนเรา
ตอนนี้บ่าวจำพรเพิ่นกำลังสิขอพรหรือว่าขอโชคลาภเนาะพี่น้อง
อันนี้ก็อาจจะเป็นก็ มันโดนบันดาลให้ได้
เพิ่นกำลังยกขันห้าขึ้น
เออบอกว่าว่าว่าเรื่องปัจจัยเราไปชาวพันกีบ ว่าเรื่องปัจจัยกันนี่ ว่ามีใจใช้ศรัทธา อืม
อันนั้นสิเป็นพระเพิ่นว่ารูปเพิ่นเนาะ แต่ว่า ไผอยากโมอยากหยังก็ไปโมเอารูปเพิ่นเมือไหว้ก็ได้ นั่นเพิ่นสิ ขอโชคขอลาภให้
มาจากบ้านหัวยางแล้วคนมาขอโชคขอลาภนี่นะ
เพิ่นสิใส่ตู้แก้วไว้เลย
ขอโทษคนเด้อ อืม พระพุทธรูป เป็นที่เป็น ของศักดิ์สิทธิ์ ของโฆษณาออกมาจากหัวยางแหละคนมาขอลาภขอโชคนำ มามากราบมาไหว้
อันนี้ก็บ่าวจำพรเพิ่นกำลังลูบเนาะ เพิ่นเสี่ยงดวงเพิ่น แล้วแต่จะศรัทธาเพิ่นว่า ไผเห็นก็ได้ไผบ่เห็นก็บ่ได้ ตอนนี้บ่าวจำพรกับแม่สาวนุ้ยก็จ้องลงไปในหม้อนั่นเนาะพี่น้อง
อืม อันก็เบิ้งเนาะเบิ้ง อืมเบิ้งที่ก็ได้ปันไปเบิ้ง เบิ้งลายบอลนะ
เพิ่นเบิ่งอยู่
มีพยาธิสิ่ง
บ่าวจำพรเพิ่นก็เสียน
คนละบอลคนก็เห็นนึง
หาย
กระดังเลยเนาะ
ผู้คนกำลัง
บางคนก็
หลั่งมาอันนี้ก็
ย้ายบ้านมาบางคนบ่ดังจะดี
มาใหม่อีก เพิ่นก็สิมาขอพรขอลาภขอโชคนั่นแหละ
อธิษฐานไว้ลายแนวจำได้ทำเอา ก็จะกายบ่หันห่วยเฮาอาจารย์ยาแล้วว่าเอาไม่คอนด้วยว่าหลัน เอาชาวชามบ้านนี่ ลูกบ่ดังแล้วยาบ่ได้แล้วอ่ะ อืมถ้าบ่ดังไม่คอนบ่ไม่คอนมีอยู่หั่น
ข่อยละบ่เห็นหยังเลย
คอนรันของก็มีอยู่หั่นใช่เลยอ่ะเข้าไปแล้ว
แล้วเพิ่นสิขอหวยขอโชคขอลาภ
เออก็เอามากราบมาไหว้พระพุทธรูปนี่
เอาแป้งโพะแล้วก็ลูบแต่ข่อยหาบ่ได้เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ย
เออแล้วได้มาสิรับที่นี่แล้วจะหังที่นี่
เพิ่นตั้งบ่เพิ่นบ่โพดให้อีหลี
แนวแรกเราจะอยู่เย็นเป็นสุข อืมอธิษฐานมาหมดแล้วหาเงินหาคำไปจังไรมันจึงได้
บุญบ่ถึง นี่อันนี้ก็เพิ่นก็สิมาขอโชคขอลาภคือกัน
อืม
ยังบ่ฮอด
ตกไว้เนาะ
มื้อแลงจึงเมือ
ขึ้นมาแล้วก็หอนขึ้นมาออก ขึ้นมาแล้ว
เบิ่งเอาเด้อนี่ แต่ข่อยก็บ่เห็นดอกนี่เบิ่งเอานำกัน ได้เห็นแล้วบอกกันแหน่เด้อ
ดีบ่แม่ อยู่ดีแห้งเด้อ
เพิ่นกำลัง ขอให้
เอออ่าอยู่ดีแห้ง
อยู่ดีมีแฮงให้หั่งให้มีหั้นแหละแล้วก็สิเป็นผ้าที่พ้นขึ้นมาจาก
ไปห่างไป
ตีนภูบ่หรือว่าทุ่งนานั่นแหละเนาะประมาณสามสิบแปดองค์ ซึ่งองค์แต่ละองค์ก็สิมีแต่เป็นแบบเงินแท้ บ่แม่นเลย
เออเมื่อก็
นี่ตอนนี้สบิวก็
บูชาไว้ เด้อเมื่อเฮือนพุ่นแหละฮะ
บูชาเอามา
ท่านว่าอยู่
ไว้หิ้งพระอยู่เรือนเนาะ
อยากให้มี ให้คุณมีความสุขและ
ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องเมือแหล้วเนาะตอนนี้เพิ่นก็สิพากันกราบไหว้แล้วก็สิพากันออกเมือแหละ บ่เห็นลาภซ้ำ สาธุ ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องพู้นแหละออกเมือพู้นแหละชมบรรยากาศ แถวข้างๆทางหรือแถวหมู่บ้านชนบทของเราเนาะ อันนี้ก็สิเป็นป้ายบ่อนบูชาเหรียญ ปาไปเบิ่งนำกันเลยว่าเพิ่นสิเฮ็ดแบบใดเพิ่นเอิ้นไปเบิ่งอยู่
ย้อนเบิ่ง
อันนี้เพิ่นสิโยนเหรียญเสี่ยงโชคเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าขามันเข้าอันตัวเทิงสุดน่ะสิถึงรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า
มาต่อเทิงพุ่น
กระเตาะตัวที่สองอ่ะสิเป็นเลข รางวัลที่สองเนาะสุดท้ายเป็นรางวัลที่สามเนาะ
เข้าเสยเลยล่ะ อ่ะย้อนย้อนขาเอาแล้วสองโต้มึงลื่นลื่นสองโต้นี่อยู่นี่สองโต้เป็นสองโต้
นี่ อันนี้ก็สิเป็นผู้เฒ่าในบ้านเพิ่นเองแหละเนาะเพิ่นสิเฮ็ดแคนใหญ่ เพิ่นบอกว่ามาเบิ่งแคนใหญ่นี่ก็เพิ่นสิเอาไม้ไผ่เฮ็ดลำ เฮ็ดแคนเนาะ แต่ยังบ่ทันได้แล้วแหละพี่น้อง สิมบ้านเพิ่นนะ ตอนนี้ก็สิ พาพี่พาน้องพู้นแหละออกเมือแล้วบ้าน
มาทางไฟบักนะใช่
นี่ก็สิเป็นสิม ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องพู้นแหละเมื่อบ้านห้วยย่างพู้นแหละเนาะ ตอนนี้กำลังขี่รถออกเมื่อ อันนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านบ้านนานกเขียนนะ หมู่บ้านเพิ่นมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆเนาะนี่อันนี้ก็สิเป็นคลองบ้านเพิ่น เท ดินปูนเป็นอย่างดีเลยแหละ บ้านเพิ่นอุดมสมบูรณ์มีแต่ป่าวิกทางห่างบ้านกะ อันนี้ก็สิเป็นอ่างน้ำบ้านหัวพายเนาะนี่ ใหญ่และกว้าง ท้องฟ้าแจ้งสว่างแท้มื้อนี้คือสิบ่มีฝนตกดอก อันนี้ก็สิเป็นหมู่บ้านบ้านหัวพาย เมืองจำพอนแขวงสะหวันนะเขต หมู่บ้านเพิ่นก็สิห่างๆกันแน่เนาะ แบบเดียวกับบ้านห้วยยางเลยแหละ บ้านเพิ่นบ่ได้ถี่กันดอก บ้านเพิ่นห่างๆกัน แบบเดียวกับบ้านข้อยเลย
ชื่อเพียง
ตอนนี้ก็สิพากันแว่
เพราะว่า
ออกมาแต่วัดแล้วก็สิพากันแว่มากินข้าวเปียกเนาะ
เงินก็บ่พอเปิดพัก พักอัน
อืม
พักใส่เพอน่ะก็เลยผ่าคุณยายแถว
อันนี้ก็สิ
ว่า
เฮิงก็สิออกมาออกมากินเพออยู่นอกบ้านเนาะ
เงินบ่พอแบบนี้
อันนี้คืออยู่บ้านหลักสามสิบห้า
จักเว้าอะไรจัก จักเอาเงินไผ
นี่ อันนี้เขาสิกินข้าวเปียกแต่บ่ฮู้ว่าถ้วยเท่าใด ถ้วยเท่าใดแม่ค้าข้าวเปียกนี่ ถ้วยสิบพัน ถ้วยสิบพัน
สิบพันสิบพัง
เป็นเงินไทยก็สามสิบห้าบาท คร่าวๆเนาะก็บ่จักคือกัน ผู้เพิ่นพาพากันลงมือปรุงล่ะ
มาเด้อพี่น้องกินเพอเด้อ
อ่าเพิ่นว่ามาเด้อกินเพอเพิ่นน่ะ อันนี้ก็เป็นซอสซอสมักเล่นบ่ซอสมักเผ็ดบ่นะ
ชอบเครือ
คือซีอิ๊วแล้วก็ หมักเผ็ดไผบ่อยากเผ็ดแล้วก็กัดเลย
เบิ่งพ่อบ่วง
แล้วก็สิเป็นพริก
มา
มา
หมักพริกไทย โอ้เพิ่นกิน แดงๆนี่ซอสบ่ ตอนนี้สบิวก็มาฮอดเฮือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้มักก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอขอบใจ